วันนี้เรามาเที่ยวที่วัดเขาทำเทียมนะครับ เป็นพระพุทธรูปแกะสลักหน้าผาองค์ใหญ่นะ หยอด เนี่ยจะมีรถกอล์ฟรับส่งคน ตัวเนี้ย ปึ๊บ ว่าพระพุทธปุษยคีรีศรีสุวรรณภูมิ
หมายเลขที่สอง นะครับ
ก็จะมีเป็นถ้ำไหว้พระพุทธรูปตรงนี้อีกรอบหนึ่งจะมีถ้ำเจาะอุโมงค์ตรงนี้ใช่ไหม ตัวเนี้ย ใครจะมาขอ อันนี้ อันนี้พระแก้วมรกตจำลองใช่ไหม อันนี้สำหรับคนที่อยากเสี่ยงโชคนะเนี่ย น่าจะแดดร้อนคนเลยไม่มานะนะอันนี้ทางขึ้นนะ น่าจะเป็นลิฟต์เดินขึ้นก็ได้แต่เนี้ยสกายวอล์กนี่ วันนี้เรามาเที่ยวที่วัดเขาทำเทียมนะครับ เป็นพระพุทธรูปแกะสลักหน้าผาองค์ใหญ่นะ เนี่ยที่จังหวัดสุพรรณบุรีอำเภออู่ทอง เนี่ยน่าจะอำเภออู่ทองไป เนี่ยที่นี่จะเป็นไฮไลท์จุดใหม่ วัดเขาทำเทียม ถ้ามาสุพรรณบุรีอย่าลืมไม่พลาดเลยตัวนี้เป็นเนี่ยพระพุทธรูปแกะสลักหินดวงใหญ่ ก็จะมีไฮไลท์ตรงใหม่ที่เนี่ยตรงเป็นสกายวอล์กน่าจะยาวสี่ร้อยเมตร จะมีสองสองช่วงนะช่วงแรกสร้างได้เสร็จแล้วแหละแต่ช่วงสองยังไม่เสร็จตัวนี้ ตัวเนี้ย เนี่ยถ้าเราเราเข้ามาผู้จะมีที่เราจอดรถ จอดรถฟรีห้องน้ำฟรี นะครับขึ้นมาเนี่ยจะมีรถกอล์ฟ รถกอล์ฟ เจ้าที่บริการให้แล้วก็ตามศรัทธาในการบริจาคหยอด เนี่ยจะมีรถกอล์ฟรับส่งคน ตัวเนี้ย หรือว่าใครที่เป็นสายมูตัวนี้ก็ได้เนี่ยสายมู เนี่ยสายมูลงมาไหว้ตัวนี้อันนี้จุดจุดไฮไลท์ใช่ไหมเนี่ย อันนี้พระพุทธอะไร พุทธมณฑลสุพรรณบุรี พระพุทธปุษยคีรีศรีสุวรรณภูมิ นะ ไป เป็นพระพุทธรูปแกะสลัก ปึ๊บ นะ อันนี้คือเราอยู่จุดตรงจุดกลางนี้เราจะเดินขึ้นไปดูข้างบน ไปไหว้พระนะ ไป เราจะไปจุดไหนก่อน ถ้าห้องน้ำใครจะขึ้นไปเขาประกาศนะถ้าขึ้นไปข้างบนมันไม่มีห้องน้ำแล้วครับต้องเข้าก่อนก่อนที่ขึ้นไป ห้องน้ำก็จะมีเยอะอยู่ซ้ายขวาเท่านี้ ไป เนี่ยจะเป็นลานกว้างเลยนะ ตรงนั้นเป็นสกายวอล์ก จะมีลิฟต์ขึ้นนะสกายวอล์กลิฟต์ขึ้น น่าจะยาวสี่ร้อยกว่าเมตรแต่ยังมีสองช่วงช่วงสองยังไม่เสร็จเสร็จเฉพาะช่วงแรกไปเราไปนี่ก่อน คือ เราขึ้นไปดูพระ เนี่ยพุทธรูปตัวนี้แกะสลัก เดินอ้อมนะ แดดเริ่ม เมฆเริ่มปกคลุมแดดให้แล้วเริ่มไม่ร้อนแล้ว เห็นไหม ถ้าจะไหว้พระเนี่ยจะเป็นถ้ำอีกหนึ่งถ้ำหนึ่งถ้ำไปไหว้ไหว้ได้เหมือนกัน นะโซนนั้น หลบรถนะ คือ เรามาจาก บางพลีสมุทรปราการ
บุก
ออกมาจะประมาณเท่าไหร่เจ็ด
ป่าต่อไป
เจ็ดโมงครึ่งเห็นไหม มาถึงนี้ก็ประมาณขับรถประมาณ
ทางนอกคงไม่ก็เพื่ออาศัย
สองชั่วโมง ได้ ถึง สองชั่วโมงมาถึงนี้ก็ได้
ขอบคุณค่ะ
นะ ถ้ำพระดาบท
มาเก
อยู่โซนนั้นเดี๋ยวค่อยิไป
ดมาจน
อันนั้นธรรมดาบท
แม้พวกเรา
เดี๋ยวรอไปนี้ก่อนไหว้พระตัวนี้ก่อนนะ
บนก็ไม่มีคน เขา
จะมีอะไร
ได้
หลบรถนะเดินฝั่งนี้ ตรง ให้รถรถวิ่ง เนี่ยจะมีรถกอล์ฟเนี่ยจะมีตู้บริจาคใครอยากนั่นก็บริจาคได้ จะมีรถกอล์ฟวิ่งรับส่งขึ้นข้างบนเลยนะเนี่ยเนี่ยคนไปเนี่ยเนี่ย ขึ้นข้างบนนั่นก็ลงมานี่มาเที่ยว ถ้าจะ มันก็บริจาคตามศรัทธาจะมีตู้บริจาค เดินทางรถกอล์ฟไป เราจะขึ้นไปแล้ว เดี๋ยวเดินเดินนำนะ
สาธุชนผู้ใจบุญใจกุศลนะครับท่านได้เจอทางมาใหม่ๆนะครับรับดอกไม้ธูปเทียนนะครับซ้ายมือข้างจากประลัมพิธีนะครับ
นี่ นี่
ไหว้หลวงพ่อก่อนนะครับเดี๋ยวไปไหว้นะครับเจ้าพ่อหลักเมืองกันนะครับ ไหว้พระพุทธรูปก่อนนะครับเออ
จี
และเดี๋ยวค่อยไปกราบไหว้นะครับเจ้าพ่อหลักเมืองนะครับ
รถกอล์ฟ
สีแดงนะครับและแผ่นทองอยู่ในพานนะครับใครไหว้หลวงพ่อเสร็จแล้วไปกราบไหว้นะครับเจ้าพ่อหลักเมืองกันนะครับ
ถ่ายลงตรงนี้ไหม
วันจันทร์เราจะเชิญนาคประดิษฐานกลับแล้วนะครับ
ถ้ามองไปด้านนี้ก็ต้องไปโน่นมองไป บนเขา ไป
ท่านใดยังไม่ได้ต่อเงินต่อทองต่อยอดเป็นพระป่าบุญใหญ่ของหลวงพ่อเกิดวันอะไรติดตามวันเกิดรับพระจันทร์หลวงพ่อแผ่นทองตัง
ไหน คลองไหม ของใหญ่
ทองกันนะครับ
อันนี้อันนี้ของใหญ่อันระฆัง
รูปและวันเทียนจะได้ฟุ้งกระจายกระจายไปสัมผัสพลังงานจิตหลวงพ่อท่านจะได้รับรู้ว่า
เออ ไป
วันนี้
อันนี้เซียมซีเลย
เราได้มีโอกาสมาจุดธูปเทียนบูชาขอพรท่าน
ลองรถกอล์ฟนะ
ท่านจะได้อวยพร
ลองรถกอล์ฟ
ให้เราประสบความสุขกายสบายใจโดยทั่วกัน
อันนี้เซียมซีเนี่ย ไป
ขอเรียนเชิญนะ
อันนี้พระพุทธรูปแกะสลักหน้าผาองค์ใหญ่นะเขาเรียกว่าพระพุทธปุษยคีรีศรีสุวรรณภูมิ หรือว่าหลวงพ่ออู่ทอง ไป
กลับลงมาจากด้านบนนะยังไม่ได้ปิดทองขอพรหรือยังไม่ได้ร่วมบุญกับโครงการแกะสลักพระใหญ่ก็เรียนเชิญได้จ้ะ
เดี๋ยวเราไปเขา ถ่ายรูปนะ อันนี้ของ ของใหญ่ไปได้ไหม
หน้าตู้วัตถุมงคลนี่จ้ะจะมีตู้ทรัพย์สมบัติมหาศาลตู้ประธานโครงการให้ท่านได้ร่วมบุญกับโครงการแกะสลัก
ไป ดูนก <laughs> นกเขา
พระใหญ่หลวงพ่อนะบางทีรถก็อาจจะไปส่งท่านในอุโมงค์
ที่ทำบุญ มันนอนอย่าไปใกล้มันมันนอนฟักไข่
เอ่อก่อน
อย่าไปใกล้
หลังจากนั้นแล้วก็มาปิดทองมาสร้างบุญกันด้านหน้า
นอนฟักไข่อยู่ เห็นไหม ไป
จริงๆแล้วหมายเลขที่หนึ่งที่นี่ก็คือด้านหน้าองค์หลวงพ่อนะในอุโมงค์หมายเลขที่สอง
จะแนะนำเรื่องการทำบุญนะครับให้ท่านนะครับมาต่อบุญกันเลย
นะครับ ฉะนั้นท่านทั้งหลายเดินทางกันมาถึงแล้ว
เดินต่อกันนะครับ
กราบก็มารายงานตัวหลวงพ่อกันก่อนนะชื่อเรียงเสียงไรเดินทางกันมาจากไหน
ต่อบุญเรื่อยๆนะครับเออให้ชีวิตเรานะครับยืนยาวนะครับ นะหมดบุญนั่นเองนะครับ
ต้องการอะไรปรารถนาอะไรอยากได้อะไร
นี่คือหลวงพ่อยี่สิบบาทรับพยันหลวงพ่อนะครับเป็นพระป่าบุญใหญ่นะครับ
บอกกล่าวเล่าขานให้หลวงพ่อท่านได้รับรู้รับทราบจ้ะ
เราจะเดินไปดู
เออท่านจะได้อำนวยอวยพร
เปิดเวลาจิตใจเปิดรับพยันหลวงพ่อ
ให้เราประสบความ
เดินไป
ไปเป๋าตังค์ด้วยเงินด้วยทอง
สมหวังดังที่ได้ตั้งใจอธิษฐานร้องขอพวงมาลัยนำขึ้นมาไดแดงครับพี่น้อง
ใจถวายได้ทั้งตัวของพ่อก็เรียนเชิญด้านนี้นะครับ
เออด้านในเลยจ้ะ
เราไปร้อยวัดพันวัดทำบุญยาก
เออด้านใน นะจะมีราวสแตนเลสให้ท่านนำพวงมาลัยไปแขวนไปบูชาพญานาคปู่ศรีสุโธนาคราชทั้งสองด้าน
อืม
อย่าลืมขอโชคขอลาภขอพรท่านได้ขอเรียนเชิญนะ
ไฮไลท์มีอะไรบ้าง หลังจากที่เราเดินเข้ามานะครับจะมีพระพุทธรูปองค์ใหญ่นะจะสักเดินเข้ามาด้านหลังนะเดินมาด้านข้าง ก็จะมีเป็นถ้ำไหว้พระพุทธรูปตรงนี้อีกรอบหนึ่งจะมีถ้ำเจาะอุโมงค์ตรงนี้ใช่ไหม อุโมงค์ถ้ำ ข้างในเป็นพระพุทธรูป อีกแบบหนึ่งนะ ดูผึ้งผึ้งหลวงทำรัง <laughs> นะ ฝั่งนู้นสกายวอล์กอยู่ฝั่งนู้น ไป เราจะเข้าไปดูข้างในว่าจะเป็นอะไร ดูข้างในดิ ที่ เออ จะมีวัวขี่ <laughs> ทำวัวเลย ดูเขาดูข้างในมีอะไรบ้าง จะเป็นถ้ำ อันนี้น่าจะเป็นกระทงเทียน เนี่ยกระทงเทียนทำกระทงเทียน มีไหว้พระ นะ พระแก้วพระแก้วมรกต น้ำดื่มฟรีมีน้ำดื่มฟรีถ้าอากาศร้อนๆนี่ตัวโพเงินโพทองวะ เจมซี ตอนนี้พระแม่ธรณีตอนนี้เป็นพระแม่ธรณี พระแม่ธรณีบีบมวยผม ตัวนี้ ใครจะมาขอ ไหว้พรโชคลาภก็ได้นะ ส่วนฝั่งนี้ก็พระพุทธรูป พระพุทธรูปเลย ได้ ใครจะร่วมทำบุญทำเทียนทงเทียนได้นะ คือผลไม้ ถ่ายตรงนั้นไหม มีพระสลักพระตามวันเกิดใช่ไหมให้ใส่ สิบบาทอะไรทำวันเกิด เราเดินไปถ่ายข้างในไหมพระข้างใน คือแต่ขึ้นไปไม่ได้นะต้องถอดรองเท้าจะขึ้นไป ต้องถอดรองเท้าขึ้นไปแล้วก็ถ่ายแค่เพลินก็ได้ จืดจืดไป เห็นไหม จะประมาณนี้ นี่แหละ เป็นพระพุทธรูปแกะสลักใครทำบุญทำทานปิดทองพระตรงนี้ก็ได้เลย นี่ตรงนี้ สวย ทุรูป อืมเย็นดีนะ
เย็นสุดๆเลยพี่
ไป ไป
เราไปสกายวอล์กกัน
ตรงนี้ ไป สกายวอล์กไป ออกจากนี้ไปสกายวอล์กละไป เดินออกไหนดอก อ้อมไปนี่ อันนี้ลอยกระทงเทียนกระทงเทียนบริจาคได้ อันนี้ อันนี้อะไร รอยพุทธบาทใช่ไหมรอยพุทธบาท นะ อืม อืม อันนี้พระแก้วมรกตจำลองใช่ไหม จำลอง อืม อันนี้สำหรับคนที่อยากเสี่ยงโชคนะเนี่ย <laughs> ธูปเสี่ยงโชคจุดแล้วจะได้หมายเลขว่าใครได้เลขอะไรเนี่ยเนี่ยเห็นไหมเสี่ยงโชคเสี่ยงโชค จุดธูปเสร็จปุ๊บเราก็รอดูว่าออกเลขอะไรบ้างเนี่ยไม่รู้ใครดวงไหนได้ถูกต้องมันมีหลายเลขมากเลย <laughs> โอ้เสียงเสียงจักรจันทร์นะ ไป น่าจะเป็นเห็นเห็นแกรนิตนะ เห็นแกรนิต ไป ได้ไหม นะ ในส่องดูตัวนี้ดิ แต่ตัวนี้ ตรงนี้มีอะไร ถ้ามองวันนี้ เออจะเป็นคล้ายๆว่าเป็นสวนหย่อมใช่ไหม
คนไม่มีเลย
เออ เพราะคนเขากำลังทำก่อสร้างอยู่คนก็ไม่มีคนจะมามาไหว้พระแล้วก็ขึ้นสกายวอล์ก เราไปสกายวอล์กไหม
ว่าเราต้องเดินไปนู่นนะ
เออสกายวอล์กไปไหม
ไปดิ
ไปต้องเดินอ้อมฝั่งโน้นนะ
มีทางลงไหม
ไม่มีทางลง ต้องไปฝั่งโน้นเดินอ้อมเลยเนี่ย นะ เออข้างบนก็จะมีพระพระธาตุบนนะนู่นเห็นไหม พระธาตุคือต้องขึ้นไปปีนไม่รู้ปีนตรงไหน เห็นไหม เห็นยอดพระธาตุข้างบนอยู่ตรงนั้น ก็เป็นจุดไฮไลท์อีกแห่งหนึ่งนะก็จะมาเที่ยว แบบมาทำบุญมาแก้ดวงก็จะมีสายมูก็มี นะแต่มีอีกตัวหนึ่งถ้ำพระดาบสตรงนั้น ไปตรงก่อนไหมถ้ำพระดาบสก่อนไหม ดู พระใหญ่ไปแล้วเราจะไปดูสกายวอล์กตัวนี้คือลานกว้างน่าจะเป็นลาน น่าจะทำยังไม่เสร็จนะ เนี่ยเขากำลังก่อสร้างอยู่สกายวอล์กน่าจะยาวหมดแต่ ได้อยู่ครึ่งหนึ่งแล้วตอนนี้สกายวอล์กวิว เป็นจุดไฮไลท์แห่งใหม่ สำหรับที่ท่องเที่ยวเนี่ย เนี่ยอนาคตน่าจะสร้างยาวไปถึงโน่นหรือเปล่าสกายวอล์กดูกำลังทำอยู่ นะ นี่
ไหนทางขึ้นสกายวอล์ค
ทางขึ้นน่าจะเป็นขึ้นลิฟต์นะดูโน่นนะเดี๋ยวเดินดูเดินอ้อมไปก่อน ศาลา ยังไม่มีคนมาขึ้นเลยนะ
อืม
น่าจะแดดร้อนคนเลยไม่มานะนะ
เขาปิด
ทางขึ้นอยู่ฝั่งนี้ ก็เห็นเห็นคนเดินอยู่เนี่ย ใช่ไหมเห็นคนเดินอยู่ ห้องน้ำก็อยู่ฝั่งนี้นะห้องน้ำได้ มีลิฟต์มีบันไดขึ้นเดินขึ้นบันไดขึ้นก็ได้ สำนักงานบริหารจัดการโครงการอะไรเนี่ย ห้ามสูบบุหรี่ดูสกายวอล์ก โอ้ มุมนี้สวยไหมมุมฝั่งนี้ เนี่ยถ้ามองมันนี้จะเป็นถ้ำแต่นั้นถ้ำพระใหญ่เลย นะ โดนถ้าโดนต้องแอบบินเอาสูงเอา
อุ้ยพี่แพรจะมาพูดออกอากาศนะ
<laughs> บินโดรนบินโดรน จะได้มุมสวยไหม บินจากข้างบนเลย คือ น่าจะขึ้นได้ นะ
ไหนอะคน
ฮะ
ที่ที่เปิดเป็นรอบน่ะ
ไม่รู้ไม่ขึ้นได้อยู่มั้ง ก็ตอนนั้นเห็นคนอยู่ แล้วถามคนนี้เขาดูก็ได้เลย ถามเจ้าหน้าที่ดูคนดูแลส่วนนี้ก็ได้จะขึ้นได้ไหมนี่ อันนี้ทางขึ้นนะ น่าจะเป็นลิฟต์เดินขึ้นก็ได้แต่เนี้ยสกายวอล์กเนี่ย
ลิฟต์เถอะ
ใช่มันจะมีลิฟต์มีอะไรขึ้นไปลุงขึ้นได้ไหมครับเนี่ย อ้าวเหรอ เห็นไหมเขาไม่ให้ขึ้นตอนนี้เขาปิดมาน่าจะช่วงปีใหม่
เหมือนต้องมาเป็นกรุ๊ปปะ
น่าจะใช่นะเพราะว่าตรงนี้เนี่ยตรงนี้น่าจะเป็นที่ติดต่อเจ้าหน้าที่เขามาให้ ขึ้นให้
ต้องมาเป็นกรุ๊ปใหญ่ๆถึงจะเปิด
อืม อืม เพราะแต่ก่อนเห็นเขาเปิดให้ขึ้นฟรีได้ช่วงไหนช่วงปีใหม่ช่วงไหน
อืม
ใช่ไหม